สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอจดหมายเหตุเสด็จพระราชดำเนินประพาสทวีปยุโรปครั้งที่สองรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหกเรียบเรียงโดยนายพันเอกหม่อมนเรนทรราชาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ ค่ำวันนี้เวลาสองทุ่มเซอร์ยอนแอนเดอร์สัน Governor มีการประชุมสโมสรเลี้ยงดินเนอร์ที่ Government House ในการรับเสด็จพระราชดำเนินและเพื่อให้เป็นโอกาสที่ข้าราชการฝ่ายอังกฤษและกงสุลต่างประเทศจะได้เฝ้าด้วยในการเลี้ยงนี้ได้เชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและข้าราชการในสำรับคือเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์พระยาบุรุษรัตนราชพัลลภพระรัตนโกษาหม่อมนเรนราชา ค่ะคุณผู้ฟังคะการเอ่ยพระนามหม่อมนเรนราชาหรือ หม่อมนเรนทรราชาขึ้นอยู่กับผู้ที่ลงอักษรนะคะ หากไม่มีการันที่ตัวรอเรือ ก็อ่านว่า หม่อมนเรนทรราชา หากมีการันที่รอเรือ ก็ต้องอ่านว่าหม่อมนเรนราชานะคะ เวลาทุ่มหนึ่งกับสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ Evening Dress ประดับเครื่องราชอิสริยาภรณ์มหาจักรีบรมราชวงศ์ พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอและข้าราชการที่ออกนามมาแล้ว เสด็จพระราชดำเนินจากเรือพระที่นั่งทรงเรือไฟเล็กไปขึ้นท่ายอนสตันเปียแล้วเสด็จพระราชดำเนินโดยรถม้าไปยัง Government House นายร้อยเอกสต็อกลีเอดิกงกับมิสเตอร์มาร์คส์ Private Secretary มารับเสด็จที่บันไดแล้วเชิญเสด็จพระราชดำเนินขึ้นไปประทับที่ห้องเขียนหนังสือชั้นบนเสยอนมาเฝ้าตรัสปฏิสันถานด้วยสักครู่หนึ่ง เสยอนจึงออกไปนัดหมายบรรดาผู้ที่ได้รับเชิญมาในการเลี้ยงนี้ให้ประชุมพรักพร้อมกันแล้วจึงเข้ามาที่ห้องประทับกราบทูลเชิญเสด็จออกที่ห้องประชุมใหญ่ ผู้ที่รับเชิญเข้าแถวเฝ้า Governor ได้นำผู้ที่เชิญมาถวายตัวตามสมควรแล้วเชิญเสด็จลงไปประทับโต๊ะเสวยณห้องชั้นล่างผู้ที่ประชุมในการเลี้ยงมีประมาณสี่สิบห้าด้วยกัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับข้างขวาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอประทับข้างซ้ายของเสยอนข้างฟากโต๊ะตรงข้ามมีนายพลตรีเปอรอดนั่งกลาง สุลต่านยะโฮอยู่เบื้องขวาเจ้าพระยาสุรวงศ์อยู่เบื้องซ้ายนอกจากนั้นมีนายทหารและข้าราชการนั่งเป็นลำดับลงมาเมื่อเลี้ยงจนจะเสร็จแล้วเสยอนยืนขึ้นกราบบังคมทูลอัญเชิญเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดื่มถวายพระเจ้าเอ็ดวาร์ดพระเจ้าแผ่นดินอังกฤษ แตรวงบรรเลงเพลงสำหรับชาติ สักครู่หนึ่งเสยอนลุกขึ้นกล่าวคำยอพระเกียรติและถวายชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีใจความว่าประเทศสยามกับประเทศอังกฤษได้มีทางพระราชไมตรีผูกพันสนิทสนมกันมาชั่วกาลนานไม่ได้มีข้อบาดหมางกันในเรื่องไรเรื่องไรเลยมีแต่ความสามัคคีปรองดองกันในระหว่างรัฐบาลทั้งสองฝ่ายอันเป็นหลักฐานมั่นคงทวียิ่งขึ้นเสมอมาจนกาลบัดนี้ การที่เป็นไปเช่นนี้ก็เพราะเหตุที่พระองค์มีพระราชหฤทัยประกอบด้วยความอารีแก่รัฐบาลอังกฤษซึ่งชาวอังกฤษที่มาอยู่ณสำนักใกล้เคียงพระราชอาณาจักรย่อมทราบโดยเจนใจอยู่เสมออันหนึ่งพระองค์ได้ทรงทนุบำรุงการค้าขายและผลประโยชน์ภายในพระราชอาณาจักรของพระองค์ให้รุ่งเรืองทวียิ่งขึ้นเป็นลำดับมา จนข่าวแพร่หลายไปในนานาประเทศว่าประเทศสยามนั้นเป็นดินแดนที่อุดมด้วยสินค้าและผลประโยชน์ต่างๆโดยอเนกประการ ทั้งทรงเปิดทางบำรุงสินค้าเข้าออกติดต่อกับประเทศทั้งปวงเจริญยิ่งขึ้นเสมอ และเสยอนหวังว่าการค้าระหว่างประเทศสยามกับประเทศอังกฤษนั้นนับวันนับจะสะดวกเจริญยิ่งขึ้นโดยที่เห็นอยู่ว่าพระองค์ทรงตั้งพระราชหฤทัยที่จะบำรุงอยู่เป็นนิจเพราะฉะนั้นในการเสด็จพระราชดำเนินประพาสยุโรปเพื่อได้ทรงผลัดอากาศรักษาพระองค์ครั้งนี้เสยอนหวังว่าจะทรงสำราญ ทั้งพระกายทั้งพระราชหฤทัยหายพระโรคสมดังพระราชประสงค์ทุกประการ ครั้นกล่าวจบข้อความแล้วจึงเชิญที่ประชุมพร้อมกันดื่มถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี อีกครู่หนึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงยืนขึ้น มีพระราชดำรัสตอบเป็นภาษาอังกฤษมีข้อความดังนี้ ทรงขอบใจกาวเนอร์สุลต่านและที่ประชุมในการที่ดื่มถวายชัยมงคลตามข้อความที่เสือยอนได้กล่าวเมื่อกี้นั้นเป็นความมุ่งหมายและหนทางเดินของรัฐบาลสยามซึ่งได้ทรงพยายามกระทำมาตั้งแต่รัชกาลที่สี่จนสมัยปัจจุบันนี้ก็หาได้เปลี่ยนแปลงไม่ราชกิจใดๆซึ่งทรงพระราชดำริขึ้นแล้วย่อมทรงผันผ่อนและทรงพิเคราะห์โดยถี่ถ้วนเมื่อทรงเห็นว่าจะเป็นคุณประโยชน์ทั้งภายในและภายนอกพระราชอาณาจักรแล้วจึงทรงประกอบราชกิจนั้นๆอันจะทรงสำหรับเฉพาะแต่ภายในพระราชอาณาจักรโดยไม่ได้ทรงวินิจฉัยเพื่อให้เป็นคุณเป็นประโยชน์แก่ราชการภายนอกซึ่งเกี่ยวกับนานาประเทศด้วย ในขณะอันเดียวนั้นไม่มีเลยโดยเหตุที่ทรงตั้งพระราชหฤทัยอยู่เช่นนี้ ทางพระราชไมตรีและการค้าในระหว่างประเทศสยามกับนานาประเทศจึงได้เจริญรุ่งเรืองขึ้นได้โดยลำดับมาและทรงหวังพระราชหฤทัยว่าต่อไปภายหน้าก็คงจะรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเมื่อตรัสถึงข้อราชการเสร็จแล้วจึงทรงชวนที่ประชุมดื่มพระราชทานพรแก่เซอร์ยอนแอนเดอร์สัน Governor Straits Settlement เวลาสี่ทุ่มเศษเลิกเลี้ยงเซอร์ยอนเชิญเสด็จขึ้นไปประทับในห้อง reception ข้างบน มีการสนทนาปราศัยกันตามสมควรแล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานโอกาสให้บรรดาพวกที่มาในการเลี้ยงนี้เรียงตัวกันเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทมีพระราชดำรัสด้วยทั่วกันทุกคน เวลาสี่ทุ่มสามสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินกลับถึงเรือพระที่นั่งมหาจักรีเวลาห้าทุ่ม วันที่สามเมษายนหนึ่งร้อยยี่สิบหกเวลาเที่ยงห้าสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินจากเรือพระที่นั่งมหาจักรีพร้อมด้วยเจ้านายและข้าราชการลงเรือกลไฟเล็กแล่นไปที่ยอนสตันเปียเสด็จขึ้นจากเรือทรงรถพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปประพาสร้านยอนลิตโตน ทอดพระเนตรสิ่งของในห้างจนทั่วทั้งชั้นล่างและชั้นบนทรงซื้อของแล้วทรงรถพระที่นั่งเสด็จไปประพาสร้านเดอซิลวา ขายเครื่องทองเครื่องเงินต่างๆได้ทรงซื้อของต่างๆหลายสิ่งเมื่อทรงซื้อเสร็จแล้วในห้างผู้เป็นชาวลังกาและถือพระพุทธศาสนามีความภักดีนำต้นบัวเงินทำด้วยฝีมืออันประณีต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแอปปอยเมนต์คือตั้งให้เป็นห้างหลวงแก่ห้างเดอซิลวานั้น เวลาบ่ายสองโมงสามสิบนาทีเสด็จขึ้นทรงรถพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปที่นิวฮาร์เบอร์ขึ้นสู่เรือพระที่นั่งมหาจักรีซึ่งนายเรือได้ใช้จักรมาเทียบไว้ที่ท่าบอร์เนียววอฟติดกับเรือศักเสนเพื่อจะได้ขนของถ่ายจากเรือพระที่นั่งมหาจักรีไปลงเรือศักเสนได้โดยสะดวก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระอักษรอยู่จนเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบห้านาทีจึงเสด็จพระราชดำเนินจากเรือพระที่นั่งมหาจักรีไปสู่เรือศักเสนในทันใดนั้นนายทหารประจำเรือพระที่นั่งและพลทหารได้กระทำวันทยาวุธแล้วโห่ถวายชัยมงคลและแตรวงเป่าเพลงสรรเสริญพระบารมี ครั้นเสด็จประทับที่เรือศักเสนได้สักครู่หนึ่งพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์กับพระองค์เจ้าวุฒิชัยเฉลิมลาภหม่อมเจ้าหญิงสารพีหม่อมเจ้าสไลทองพระยาราชวังสรรค์ พระพิเทศพาณิชย์นายเรือเอกชุนนิงและข้าราชการที่มาส่งเสด็จพระราชดำเนินเพียงสิงคโปร์ได้กราบถวายบังคมลาลงจากเรือศักเสนไปที่ท่าแล้วนายทหารและพลทหารเรือมาตั้งแถวพร้อมกันตรงข้างเรือศักเสนเฉพาะพระพักตร์ เวลาบ่ายสี่โมงห้านาทีนายเรือใช้จักรค่อยเลื่อนออกจากท่าพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์บอกแถวทหารเรือวันทยาหัตถ์และโห่ถวายชัยมงคล แล้วแตรวงบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วทำเพลงเดินต่อไป ส่วนบรรดาแขกฝรั่งต่างภาษาที่มาส่งเสด็จพระราชดำเนินที่ท่าเรือก็พากันชูหมวกร้องฮิปฮิปโฮเรถวายชัยมงคลการส่งเสด็จพระราชดำเนินที่ท่าเมืองสิงคโปร์นี้ ก็เป็นที่จับใจทำให้บังเกิดปิติและโสมนัสเช่นเดียวกันกับที่กรุงเทพมหานคร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับอยู่บนดาดฟ้าพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการที่โดยเสด็จทอดพระเนตรเจ้านายและข้าราชการและทหารเรือ ที่ตั้งแถวส่งเสด็จพระราชดำเนินอยู่ที่ท่าเรือนั้นจนเรือพระที่นั่งแล่นลับไป เวลาบ่ายสี่โมงยี่สิบห้านาทีเรือแล่นออกพ้นอ่าว นอกจากจำนวนเจ้านายและข้าราชการในสำรับนอกสำรับที่ออกพระนามและนามแล้วนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่นายเรือตรีนายศรีกับนักเรียนนายเรือนายห้องรวมสองนายโดยเสด็จพระราชดำเนินไปทวีปยุโรปด้วยกับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระยามนตรีสุริยวงศ์ หนึ่ง พระยาดำรงสุจริต หนึ่ง พระยารัตนเศรษฐี หนึ่ง รวมสามนาย โดยเสด็จพระราชดำเนินจากเมืองสิงคโปร์ไปถึงเมืองปีนัง เวลาทุ่มหนึ่งทรงเครื่องสโมกิง ประทับโต๊ะเสวย เมื่อเสวยแล้วเสด็จออกประทับในห้องสูบบุหรี่บนดาดฟ้า พร้อมด้วยเจ้านายและข้าราชการที่โดยเสด็จพระราชดำเนิน มีพระราชดำรัสด้วยเรื่องต่างๆ เป็นที่สำราญพระราชหฤทัย เวลาสี่ทุ่มเศษ เสด็จพระราชดำเนินลงสู่ห้องที่ประทับ รวมเวลาที่ได้ประทับอยู่ที่เมืองสิงคโปร์สามราตรีกับสี่วัน ทรงสำราญพระราชหฤทัย กาวเนอร์และข้าราชการอังกฤษที่สิงคโปร์ทั้งฝ่ายทหารพลเรือนได้จัดการรับเสด็จแสดงความเอื้อเฟื้อทั่วหน้า ตลอดลงมาถึงชาวเมือง หนังสือพิมพ์ทั้งปวงในเมืองสิงคโปร์ก็ได้ลงข่าวยกย่องพระเกียรติและสรรเสริญพระปรีชาทั้งส่วนราชการและส่วนพระองค์โดยอเนกประการ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลาของรายการเพลงลูกทุ่งมหาชนค่ะ และย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาอุดมสิริ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ